วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนึงนะคะว่าในวันเด็กเนี่ยบางทีนะเราก็มองเด็กเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายใช่ไหมบางคนก็จะให้คุณค่าเด็กมากนะโดยเฉพาะคนในครอบครัวลูกเราเนี่ยบางคนนี่คือลูกต้องเป็นใหญ่ใช่ไหม ลูกแทบจะเป็นเจ้านายของบ้านอยู่แล้วนะเราทำอย่างนั้นได้หรือเปล่านะคะตรงข้ามกับสังคมจีนสังคมจีนนี่เป็นไงพ่อใช่ไหม เป็นผู้มีสิทธิอำนาจสูงสุดในบ้านนะพ่อยังไงก็คือพ่อแม่ยังไงก็คือแม่นะคะที่จะต้องเป็นไงคะเชื่อฟังนะเราจะต้องเชื่อฟังพ่อแม่ของเรานะคะ ดังนั้นเรามาดูวันนี้ว่ามีความจริงบางประการนะคะเกี่ยวกับเด็กนะเพื่ออย่างน้อยเนี่ยมันเรียกว่าต้องสมดุลหน่อยอ่ะพี่น้องต้องคิดให้สมดุลว่าเราจะคิดยังไงกับเด็กดีนะคะตัวอย่างเช่นความจริงเกี่ยวกับเด็กที่พระคัมภีร์เขียนไว้นะคะประการที่หนึ่งก็คือว่าเด็กสะท้อนธรรมชาติบาป ของมนุษย์นะคะเด็กสะท้อนธรรมชาติบาปของมนุษย์นะเด็กเนี่ยมักจะไม่โกหกใช่ไหมเด็กก็จะดิบๆอย่างนั้นแหละนะคะเขาจะสะท้อนบางอย่างของเขาออกมานะคะให้เราได้เห็นนะคะนั่นก็คือเราจึงต้องรู้ว่ายิ่งโตขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเด็กยิ่งจะ มีความซับซ้อนนะยิ่งโตขึ้นเด็กยิ่งสะท้อนธรรมชาติบาปนะคะในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะเด็กสะท้อนธรรมชาติบาปที่เตือนใจของเรานะคะว่าเราทุกคนเป็นคนบาปจริงๆด้วยนะคะเช่นเด็กเนี่ยโดยไม่สอนนะเขาก็โกหก นะเด็กโดยไม่สอนนั้นก็จะเห็นแก่ตัว เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเอาแต่ใจตัวเองนะเด็กนั้นแข่งแย่งชิงดีนะแย่งยางลบดินสออะไรกันตั้งแต่อนุบาลแล้วนะเด็กนั้นบางครั้งก็โกหกเด็กบางคนก้าวร้าวใช่ไหมต่อยเข้าไว้ก่อนอะไรยี่เป็นต้นนะคะโอ้ถ้าพี่น้องนี่เคยเป็นครูเด็กมาก่อนนะจะขำเหมือนกันนะบางทีเห็นเด็กเขาแบบแกล้งกันเนี่ยคือมันคือตัวเก่าเราสมัยก่อนเลยนะเดะเลยนะเราก็ขำว่าเออใช่เลยเมื่อก่อนฉันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน <laughs> นะคะนี่ก็คือยิ่งโตเท่าไหร่เด็กก็จะยิ่งสะท้อนธรรมชาติบาปนะคะให้เห็นชัดขึ้นนะคะและแท้จริงเราทุกคนซึ่งเป็นผู้ใหญ่ก็คือเด็กที่โตขึ้นนั่นเองนะคะเราคือเด็กที่โตขึ้นนะคะเราคือมนุษย์ที่ล้มลงในความผิดบาปนะคะด้านใดด้านหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยมีความบกพร่องไปนะคะตั้งแต่สมัยปฐมกาลมาแล้วนะคะดังนั้นหากเราตระหนักและเรายอมรับจริงๆนะคะว่าเอ้ยเราก็ไม่ใช่ดีมาจากไหนเราก็ยังมีด้านที่เราบกพร่องและไม่สมบูรณ์เรามีอดีตบางอย่างที่น่าละอายเหมือนกันที่เราก็ไม่อยากบอกใครนะหากเรายอมรับตรงนี้นะคะว่าเราก็มีส่วนบิดบาปเนี่ย นี่ก็เป็นก้าวแรกใช่ไหมของการได้มารู้จักพระเจ้านะคะพี่น้องเพราะว่าคนปกติจะเป็นไงนะ ไม่ต้องการหาหมอใช่ไหมแต่ว่าคนเจ็บต้องการหมอหากเรายอมรับเราเป็นคนบาปเราถึงจะอยากต้องการรับพระเยซูเข้ามาเพื่อยกโทษบาปเรา นะคะนั่นเองนะคะดังนั้นการยอมรับว่าเราบกพร่องไม่สมบูรณ์เนี่ยจึงเป็นก้าวแรกของการที่เราจะได้รับพระเมตตาของพระเจ้านะคะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะโรม3ข้อ23บอกว่าเพราะว่าทุกคนนั้นเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องยอมรับนะคะและการที่ความบาปนะทำให้เรา ต้องการพระเยซูนะคะและเมื่อเรารับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเราก็รับการยกโทษบาปนะคะและก็ได้มีสิทธิ์เป็นลูกของพระเจ้าได้ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระองค์อย่างมีความหมายนั่นเองนะคะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถเข้าใจในเรื่องนี้นะเป็นความเข้าใจแรกนะคือว่าอะไรคะ เราทุกคนนะเด็กทุกคนเป็นคนที่สะท้อนธรรมชาติบาป ได้เหมือนกันนะคะประการที่2นะความเข้าใจเรื่องเด็กก็คือว่า เราควรเลิกอาการที่ไม่ดีแบบเด็ก นะคะพระคัมภีร์ได้บอกอย่างนั้นว่าเราควรเลิกอาการที่ไม่ดีแบบเด็กนะคะใน1โครินธ์13ข้อ11ได้บอกว่าเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็กแต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ข้าพเจ้าก็เลิกอาการของเด็กเสียนะคะนั้นมาดูตอนนี้ว่าเปาโลได้พูดว่าอาการของเด็กนั้นสะท้อนออกมาคืออะไรบ้างเช่นพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็ก มีเหตุผลอย่างเด็กนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เปาโลบอกว่าเขาโตแล้วนะคะแล้วก็เขาได้เลิกอาการของเด็กเสียนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราควรคิดเกี่ยวกับเด็กนะคะว่าเป็นแบบนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะโหเป็นข่าวดีนะคะว่า เด็กก็มีด้านดีนะคะที่พระเยซูนั้นเอามายกเป็นตัวอย่างนะซึ่งวันนี้เราจะดูด้วยกันอยู่ในพระธรรมมาระโกนะคะบทที่10ข้อ13ถึง16นะคะในพระธรรมมาระโกตอนนี้เนี่ยบริบทคือเป็นเด็กเล็กมาก เด็กประมาณวัย 1-5 ขวบนะคะเป็นเด็กเล็กนะคะในพระคัมภีร์เรื่องเดียวกันเนี่ยลูกานี่เป็นใครคะเป็นหมอนั้นลูกาก็จะบันทึกได้ละเอียดนะในเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของวัยเด็กด้วยนะอย่างตอนนี้ลูกาไม่ได้ใช้คำว่าเด็กเล็กๆลูกาใช้คำว่าทารกนะคุณหมอลูกาใช้คำนั้นเช่นนะคะในลูกา18นะคะข้อ15 16นะก็บันทึกเรื่องราวเดียวกันนะลูกาบันทึกบอกว่าแล้วเขาอุ้มทารกมาหาพระองค์เพื่อจะให้พระองค์ทรงถูกต้องทารกนั้นแต่เหล่าสาวกเมื่อเห็นเข้าก็ห้ามเขาแต่พระเยซูทรงเรียกทารกมาแล้วตรัสว่าจงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเราอย่าห้ามเขาเลยเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าย่อมเป็นของคนเช่นเด็กเหล่านั้นดังนั้นเนี่ยก็คือแบบอย่างที่พระเยซูทรงยกขึ้นมาเนี่ยคือเด็กที่เล็กมากนะคะเราจึงมาดูวันนี้ว่าแบบอย่างของเด็กเล็กเนี่ยได้สะท้อนนะที่ท่าทีที่เหมาะสมยังไงบ้างที่ควรจะมีต่อพระเจ้านะโดยที่พระองค์นั้นยกตัวอย่างถึงขนาดว่า คุณควรจะมีท่าทีแบบนี้ไม่งั้นจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้โอ้โหนะเรายังต้องมาดูด้วยกันว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะเด็กเล็กนั้นมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะที่เราสามารถเลียนแบบนะคะเพื่อจะเอามาพัฒนา จิตวิญญาณของเราใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไรนะคะประการที่หนึ่งเลยก็คือเชื่อวางใจในพระเจ้าแบบเด็กเล็กที่มีต่อพ่อแม่ของตนเองนะคะอยู่ในข้อ 14 15 ใช่ไหมข้อ 14 ว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเหมือนเด็กเล็กๆนะหรือในข้อ 15 ว่าใครที่ไม่ยอมรับแผ่นดินพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆก็จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้โอ้โหนะนี่เป็นเงื่อนไขเลยท่าทีคือมันเป็นท่าทียังไงล่ะที่เหมือนเด็กเล็กๆก็คือท่าทีที่ท่านต้องเชื่อมั่นนะเด็กเล็กๆนั้นมีความไว้ใจในพ่อแม่ด้วยหมดใจของเขาใช่ไหมเขาไม่สงสัยในความรักของพ่อแม่เลย นะเด็กเล็กๆนั้นนะคะเชื่อนะโดยไม่สงสัยแม้แต่น้อยว่าพ่อแม่เนี่ยรักเขานะคะจะดูแลเขาตลอดเด็กเล็กๆนั้นมั่นใจในความรักของพ่อแม่นะคะและไม่มีความระแวงอยู่ในใจเขาเลยว่าวันนี้พ่อแม่ไม่รักเขา นี่คือเราควรจะสัมพันธ์กับพระบิดาแบบนั้นแหละทุกวันทุกเวลาเนี่ยท่านอย่าระแวงหรือสงสัยว่าวันนี้พระเจ้าท่านจะไม่รักเราวันนี้พระเจ้าท่านจะไม่เตรียมอาหารอะไรให้เราวันนี้พระเจ้าจะนำเราไปในทางที่ผิดอย่างเงี้ยไม่มีนะคะท่านต้องเชื่อมั่นมีความเชื่อไว้ใจมั่นใจเอเมนไหมพี่น้องนะให้นึกถึงว่าท่านเนี่ยเป็นเหมือนทารกนะที่มีพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์เนี่ยอุ้มชูท่านไว้ดูแลท่านไว้คริสเตียนนั้นนะคะมีความเชื่อเป็นดุจโล่ ที่ดับลูกศรเพลิงของพญามารความเชื่อนั้นเป็นหนึ่งในยุทธภัณฑ์ที่พระเจ้าให้แก่เรายุทธภัณฑ์ก็คืออะไรคะชุดออกรบใช่ไหม ส่วนหนึ่งของชุดออกรบเนี่ยคือโล่นะพระคัมภีร์บอกว่าโล่นั้นจะสามารถดับลูกศรเพลิงของพญามารก็คือมารพยายามจะยิงเข้ามาในชีวิตของเราใช่ไหมด้วยความสงสัยด้วยความกังวลด้วยความปักปำอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมทำให้เกิดความไม่มั่นใจอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าโล่เนี่ยท่านต้องยกขึ้นคือความเชื่อว่าเป็นไงคะพระเจ้าทรงดูแลท่านไว้พระเจ้าอุ้มท่านไว้ท่านเป็นลูกนะเหมือนเมื่อกี้ที่บอกนะโหนะซาโลมอนได้เขียนบอกว่าเขาเป็นลูกคนเดียว นะเป็นลูกเป็น a little boy เป็นเด็กเล็กตัวเล็กๆดูน่ารักอ่อนโยน เป็นแก้วตาดวงใจของแม่เขาโอ้โหนะนี่ก็คือท่านต้องรู้สึกเนี้ยนะท่านเป็นคนที่พระเจ้าทรงรักมากและอุ้มท่านไว้อะท่านจะกลัวอะไรเอเมนไหมพี่น้องท่านจะต้องยกโล่นี้ขึ้นมานะคะ ในข้อ 14 ของมาระโกเมื่อกี้นะได้บอกอยู่แล้วนะคะว่าเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นของคนเช่นเด็กอย่างนั้นคำว่าคนเช่นเด็กไม่ได้แปลว่าเราต้องทำตัวเด็กไม่ใช่นะคะพี่น้องไม่ได้บอกว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเด็กด้วยนะแต่แปลว่าเป็นของคน ที่เป็นแบบเด็กคือเชื่ออย่างนั้นนะเชื่อเหมือนเด็กที่เชื่อในพ่อแม่นะ แปลว่าเราทุกคนสามารถมีจิตใจแห่งความเชื่อมั่นต่อพระเจ้านะคะเหมือนเด็กได้นะคะในข้อ15ก็บอกเช่นเดียวกันนะคะว่าเป็นไงคะผู้หนึ่งผู้ใดจะเข้าแผ่นดินพระเจ้า นะเหมือนเด็กเล็กๆผู้นั้นก็จะเข้าในแผ่นดินไม่ได้เห็นไหมข้อนี้บอกว่าถ้าไม่ได้ มีใจแบบเด็กเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าในแผ่นดินพระเจ้าได้นะนั่นก็คือให้เราเป็นไงคะรับแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆเอเมนไหมพี่น้องเราจะต้องวางใจในความรักพระเจ้าเหมือนเด็กๆเช่นนั้นนะว่าพระเจ้าคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานะพระเจ้ามีผลต่อการตัดสินใจและอนาคตของเรานะคะ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากนะคะพี่น้องนะคะมาดูนะคะในพระคัมภีร์ต่อมานะคะในข้อ16นะคะบอกว่า แล้วพระองค์ทรงอุ้มเด็กเล็กๆเหล่านั้นวางพระหัตถ์บนเขาแล้วทรงอวยพรเขา คือตอนแรกเนี่ยคือพ่อแม่เด็กนะอุ้มเด็กทารก อาจจะประมาณขวบหนึ่งเนี้ยมาให้แต่ว่าสาวกเป็นไงห้ามไว้ใช่ไหม ว่า อย่ารบกวนพระเยซูแต่พระองค์เนี่ยไม่พอใจนะพระองค์ก็บอกว่าอย่าห้ามแล้วก็เรียกเด็กนั้นมานะแล้วก็พระองค์อุ้มเด็กโอ้พี่น้องนึกภาพตามนะพระองค์ไม่ใช่แค่วางมือห่างๆนะพระองค์เข้าไปอุ้มเด็กนะมาไว้เสร็จแล้วก็วางมืออวยพร โอ้โหพี่น้องมันเป็นความรักที่อ่อนโยนของพระเยซูมากเอเมนไหมพี่น้องวันนี้ถามว่าท่านยอมให้พระเยซูอุ้มท่านหรือเปล่า ท่านยอมให้พระองค์อวยพรท่านไหมนะพี่น้องเคยอุ้มเด็กหรือแมวหรืออะไรที่มันไม่ยอมให้เราอุ้มไหม มันจะโล้ตัวนะมันฉลาดมากในการถ่วงน้ำหนักนะถ้าอุ้มแล้วมันไม่ยอมอุ้มมันจะเกร็งตัวนะ มันโล้เพื่อให้หลุดออกจากวงแขนเราไปแล้วถ้าเราไปงั้นกับพระเยซูใช่ไหมกับพระเจ้าพระองค์อยากจะอุ้มเรา นะอยากจะกอดเจ้าไว้เนืองเนืองพระคัมภีร์บอกงี้นะแต่เจ้าไม่ยอมเลยหนอเราเกรงตัวอย่ามาอุ้มผม โล้ตัวลงอย่าไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วย <laughs> ผมตายด้วยมือตัวเองนี่แหละ <laughs> ผมเชื่อมั่นในความคิดของผมอะไรเยอะนะและครั้งเราไม่ยอมให้พระเจ้าวางมืออวยพรเราดิ้นนะ <laughs> เป็นงั้นหรือเปล่านะ เรายังต้องย้ายความไว้วางใจจากปัญญาและกำลังของเราเนี่ย และทำตัวเป็นเด็กเล็กๆนะอย่าเครียดมาก แล้วไป ซ่อนตัวเองอยู่ นะในอ้อมแขนของพระเยซูเอเมนไหมพี่น้องวันนี้ท่านต้องยอมเป็นเหมือนเด็กเล็กๆไว้วางใจแบบนั้นนะให้พระองค์ยอมอุ้มท่านได้ และก็วางมือบนท่านอย่าแข็งขืนอย่าเกรงเกินไป <laughs> อย่าเครียดเกินไปแล้วสงสัยหมดนะบางคนก็อ่ะพระองค์จะอุ้มผมท่าไหนบอกมาแล้วอุ้มผมอุ้มกีบกัน <laughs> ไปใหญ่แล้วนะ <laughs> โอ้หมื่นมากพระองค์อุ้มท่านได้อย่างแน่นอนเอเมนไหมพี่น้องให้พระองค์อุ้มท่านด้วยความเอ็นดูสิ ด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมและพระองค์อวยพรท่านได้นะนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องวางใจแบบนั้นนะพี่น้องนะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะมีนะคะพระคัมภีร์ได้บอกอีกมากมายว่าพระพรนะคะพระพรของคนที่วางใจในพระเจ้าและผลเสียหายของคนที่ไม่เชื่อและวางใจไม่ใช่ว่าอ๋อถ้าเชื่อแล้วพระพรใช่ไหมถ้าไม่เชื่อนี่ ศูนย์เนาะไม่โดนอะไรไม่ใช่นะตอบผิดติดลบไงนะนี่หลักการของพระเจ้าเรามาดูด้วยกันดีกว่าว่าพระพรเป็นยังไงนะคะถ้าท่านเชื่อในพระเจ้านะมีพระคัมภีร์หลายตอนเช่นเยเรมีย์17ข้อ7นะเยเรมีย์17ข้อ7บอกว่าคนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพรเอเมนไหมคือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า หากท่านวางใจพระเจ้า ท่านจะรับการอวยพรจากพระเจ้า นะพระเจ้าอวยพรกับคนที่ วางใจและเชื่อมั่นในความรักของพระองค์นะคะยอห์นบทที่6ข้อ47นะบอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าผู้ที่วางใจในเราจะมี ชีวิตนิรันดร์ฮาเลลูยาโหได้ชีวิตนิรันดร์อะ แต่ถ้าเชื่อเกิงมาเชื่อเกิงก็บอกโหเหมือนกันเด้ออะไรเงี้ยพี่น้องนะเนี่ยท่านจะต้องวางใจว่าพระเจ้าได้เตรียมชีวิตนิรันดร์ให้แก่ท่านแล้วเอเมนไหมคะพระเจ้าเตรียมสวรรคสถานให้แก่ท่านด้วยนะคะในยอห์น12ข้อ46นะบอกว่าเราเข้ามาในโลกเป็นความสว่างเพื่อทุกคนที่วางใจในเราจะไม่ได้อยู่ในความมืดโอ้โหการอยู่ในพระเจ้าเนี่ยพี่น้องท่านจะเดินในความสว่างเอเมนไหมนี่คือโหดีด้วยประการทั้งปวงนะคะมีอีกนะคะยอห์น3ข้อ18กไก่บอกว่าผู้ที่วางใจในพระบุตร ก็ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษโอ้โหนี่คือผลดีของการเชื่อมั่นและวางใจในพระเจ้าท่านไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษท่านจะเป็นคนที่ได้รับพระพรจากพระเจ้านะท่านจะมีชีวิตนิรันดร์ชีวิตของท่านจะไม่อยู่ในความมืดอีกต่อไปเอเมนไหมคะ นะใครเคยอยู่ในความมืดบ้างมันเต็มไปด้วยการฟ้องผิดนะ ฟ้องผิดแล้วก็พยายามที่จะชดเชยตัวเองใช่ไหมมีการแบบ defend ตัวเองเพื่อจะอธิบายว่าตัวเองถูกยังไงอีกโอ้มึนเลยนะซับซ้อนมากนะคะก็ไม่ต้องอยู่ในความมืดจะง่ายกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะคะมาดูผลเสียหายดีกว่านะถ้าไม่วางใจในพระเจ้าจะเป็นอย่างไรนะคะ ในยอห์น3ข้อ18ขอไข่บอกว่า ส่วนผู้ที่ไม่ได้วางใจจะต้องถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้วรู้จักคำว่าอยู่แล้วไหมอยู่ตัวอยู่แล้วไม่ อยู่แล้วแบบว่าชัวร์ โดนแน่อะไรเงี้ยนะผู้ที่ไม่ได้วางใจในพระเจ้าในวันสุดท้ายจะถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียวของพระองค์โอ้ยใครไม่วางใจพระเยซูนะ ถูกพิพากษาลงโทษค่ะนะคะยอห์น16ข้อ9บอกอีกในเรื่องความผิดนั้น ผมผิดอะไรเหรอในเรื่องความผิดนั้นคือ เพราะเขาไม่วางใจในเราไงโอ้ไม่วางใจพระเยซูเนี่ย ผิดนะฮะลงนรกอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าเพียงแต่เราอ่านไม่ดี พระคัมภีร์ แรงไปเนี่ยไม่อ่านข้าม เครียดเครียด <laughs> ไปอ่านเรื่องสบายใจดีกว่าเรารักเจ้าเรารักเจ้าอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่อันไหนที่แบบว่านี่เพราะในเรื่องความผิดนั้นคือเขาไม่วางใจเพราะเขาไม่วางใจในเรา เราเครียด <laughs> นะแต่มันเป็นเรื่องจริงไงพี่น้องนะท่านอ่านข้ามยังไงมันก็เขียนอยู่อะนะนั่นก็คือว่าตามนั้นอะพี่น้องนะ นี่คือประการที่หนึ่งนะคะพี่น้องความสัมพันธ์กับ ของเราแบบเด็กๆนะกับพระเจ้าคือต้องเป็นไงท่านต้องเชื่อวางใจในพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของท่าน นะด้วยไม่สงสัยไม่ระแวงใดๆเลยนะว่าพระเจ้ารักท่านยอมให้พระองค์อุ้มและอวยพรท่านประการที่สองต่อมานะในความสัมพันธ์ท่านมีต่อพระเจ้าคือท่านจะต้องมีความจริงใจต่อพระเจ้า มีความซื่อตรงและจริงใจกับพระเจ้าความจริงใจเป็นยังไงนะเป็นลักษณะของการเหมือนเด็กเล็กๆเนี่ยเด็กเล็กมีความอะไรคะพี่น้องไร้เดียงสาใช่ไหม อาจจะผิดหรือถูกไม่รู้แต่เขาไร้เดียงสาเขาจริงใจเขาไม่เสแสร้ง เขาไม่มีเล่ห์เหลี่ยม กับพระเจ้านะคะนั่นก็เป็นลักษณะหนึ่งที่เราควรจะมีต่อพระเจ้านะมีตัวอย่างที่พระเยซูชมนาธานาเอลนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสาวก12คนนะคะบอกว่าในยอห์น1ข้อ47บอกว่าพระเยซูทรงเห็นนาธานาเอลมาหาพระองค์จึงตรัสถึงเรื่องของตัวเขาว่า ดูเถิดชนชาติอิสราเอลแท้ในตัวเขาไม่มีอุบาย โอ้โหแปลว่าชมใช่ไหมแล้วเนี่ยลักษณะหนึ่งนะของคนที่จะเป็นลูกพระเจ้าและเดินกับพระเจ้าได้อย่างมีความสุขคือท่านต้องมีความจริงใจกับพระเจ้า ใช่ไหม อยากจะรู้จักกับพระเจ้า อยากจะรู้จักกับพระเจ้าเท่านั้นเองนะอยากจะ ชื่นชมในพระเจ้านะคะ ตัวอย่างของเปาโลนะเปาโลนี่เป็นคนที่เป็นไงเรียนเก่งนะจบ PhD อะไรอย่างงี้นะสัญชาติก็ใช่ย่อยนะเป็นกรีกโรมอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดยิวด้วยนะคะเป็นฟาริสีโอ้โหนะ พูดก็สงสัยพูดได้สองภาษาเลยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ก็เก่งมากนะคะ แต่ว่าเมื่อมาเดินกับพระเจ้าเปาโลพูดบอกว่า2โครินธ์4ข้อ2นะบอกว่าเราได้ละทิ้งเล่ห์เหลี่ยมต่างๆที่น่าอับอายไปหมดสิ้นแล้ว เราไม่ทำกลอุบายและไม่ได้พลิกแพลงพระกิตติคุณของพระเจ้าเอเมนไหมพี่น้องดังนั้นเนี่ยนะเมื่อมาเชื่อพระเจ้าท่านต้องมีความจริงใจนะคะโอ้อย่ามาเดินแบบฟอร์มมากเลยนะโอ้อยู่ในโบสถ์สวัสดีค่ะ รักทุกคนเลย <laughs> ปิ๊กบ้านนี่ <laughs> เป็นอีกคนหนึ่งนะท่านก็ต้องเป็นคนที่จริงใจอ่ะใช่ไหมจริงใจต่อพระเจ้าจริงใจกับพี่น้องในชุมชนของพระเจ้านะนี่ก็คือสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ที่สองนะที่พระเจ้าต้องการมีก็คือมีความจริงใจกับพระเจ้าเอเมนไหมพี่น้องประการที่3ต่อมานะคะของความสัมพันธ์ที่มีต่อพระเจ้าถ้าเลียนแบบเด็กก็คือถ่อมใจเด็กในลักษณะเด่นที่เราเห็นเลยคือมีความถ่อมใจให้ถ่อมใจเหมือนเด็กเล็กๆนะคะเด็กนั้นง่ายมากนะคะเคยเห็นเด็กฝึกพูดไหม เวลาเด็กเล็กฝึกพูดเนี่ยเขาไม่อายที่เขาพูดผิด แล้วเขาก็เผลอๆเขาก็จะพูดเลียนแบบพ่อแม่เนี่ยซ้ำๆพูดซ้ำๆโดยไม่อายว่านี่คือการฝึกของเขาอยู่ นะนั่นคือเขามีความถ่อมใจนะเด็กในความถ่อมใจเนี่ยมันทำให้สะท้อนว่าเขาอ่อนโยนเด็กไม่ได้หยาบคายใช่ไหมเด็กตัวเล็กๆเนี่ยไม่มีความหยาบคายมีความน่ารักอ่อนโยนน่าทะนุถนอมนะส่วนมากแล้วเมื่อเราเห็นเด็กเล็กๆเนี่ยเราจะอดไม่ได้ที่จะรักเขาอะ เราอยากไปอุ้มเขาเรารู้สึกเขามีความอ่อนโยน เราต้องเป็นอย่างนั้นบ้างนะไม่ใช่ยิ่งโตขึ้นยิ่งอายุมากขึ้นหยาบคายมากเลย <laughs> ไม่น่ารักเลย <laughs> โอ้ไม่ได้นะนี่ก็คือว่าถ้าจะต้องมีความถ่อมใจต่อพระเจ้าแบบเด็กๆนะเด็กนั้นไม่มีความมักใหญ่ใฝ่สูงนะคะเด็กไม่มีความหยิ่งเด็กไม่ได้ถือตัวใช่ไหมใครโจรไปไหนไปหมดนะ <laughs> ยอมหมดยอมทุกอย่างอะไรเงี้ยอุ้มจับวางไหนก็วางอะไรเงี้ยนะนั้นเด็กจึงมีคุณลักษณะที่สำคัญคือความถ่อมใจถ่อมตัวและที่สำคัญคือรับการสอนได้ นะ บอกอะไรสอนบอกเลยทำอย่างนั้นเลยนะพูดยังไงพูดตามได้หมดเลยบอกให้ อัดคลิปใช่ไหมขอบคุณสิขอบคุณขอบคุณค่ะเดี๋ยวพูดได้หมดเลยนะเขาก็จะทำตามที่เราบอกนะคะมัทธิว18นะข้อ1ถึง4อันนี้เป็นอีกเขามีอีกข้อหนึ่งเป็นอีกบริบทหนึ่งนะคะบริบทนี้ก็คือว่ามัทธิว18ข้อ1 4เนี่ยเป็นภาพคือว่าสาวกกำลังคุยกันว่าใครเป็นใหญ่โอ้โหนะจะอ่านให้ฟังบอกว่าในวันนั้นสาวกทั้งหลายมาเฝ้าพระเยซูทูลว่าใครเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ นะพระเยซูจึงทรงเรียกเด็กเล็กๆคนหนึ่ง มาและให้มายืนท่ามกลางเขาทั้งหลายนะแล้วตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านไม่กลับใจเป็นเหมือนเด็กเล็กๆก็จะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครถ่อมใจถ่อมจิตใจลงเหมือนเด็กเล็กๆคนนี้คนนั้นจะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินสวรรค์นะข้อนี้ก็บอกเราใช่ไหมคะพี่น้องว่าเป็นไงคะ คือเป็นเรื่องถ่อมใจกับการอยากเป็นใหญ่เลยเห็นไหมว่าเขาต้องถ่อมใจแบบเด็กนะพระเจ้าได้ยกพระเยซูได้ยกตัวอย่างเด็กนะว่าเด็กนั้นมีการถ่อมใจในพระคัมภีร์ฉบับเข้าใจง่ายได้พูดถึงการกลับใจในตอนนี้นะว่าหมายถึงการยอมเปลี่ยนแปลง และเป็นเหมือนเด็กเล็กๆในเรื่องความถ่อมใจยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองยอมลดทิฏฐิมานะ นะคะแล้วเป็นเหมือนเด็กเล็กๆนะนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะพระเยซูปรารถนาให้เราเปลี่ยนแปลงจิตใจเอเมนพี่น้องให้เราถ่อมใจต่อพระองค์เหมือนเด็กเล็กๆนะคะและพร้อมที่จะรับการปั้นใหม่จากพระเจ้า ปั้นใหม่แปลว่ายอมเปลี่ยนแปลงถูกไหมยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่ว่าผมเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยเปลี่ยนมาได้ละ <laughs> แต่ข้อนี้แหละความถ่อมใจคือคุณต้องรับการสอนได้ นะไม่ใช่ว่าคุณจะสอนเหรอจบอย่างมาบอกเหรอจบพระคัมภีร์อย่างมาที่ไหนเนี่ยนะมันก็ให้ขนาดเลยนะ เคี้ยวลากดินมากที่โบสถ์นี้นะคะนั่นก็มีนะเราก็มีหลายแบบหลายสไตล์มากนะคะแต่ข้อนี้บอกเรานะคะว่าให้เรากลับใจคือยอมรับการเปลี่ยนแปลงและเป็นเหมือนเด็กเล็กๆเอเมนไหมพี่น้องยอมรับการปั้นใหม่ได้นะท่านต้องเป็นคนที่รับการสอนได้เอเมนไหมพี่น้องอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วที่ใครสอนไม่ได้อีกแล้วโอ้นี่น่ากลัวมากมีแต่เป็นไงเข้าเกียร์ถอยตั้งแต่นี้คือนะถดถอยไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าสอนอะไรไม่ได้แล้วนะคะสอนรามอย่างเดียวไม่ใช่นะสอน อะไรไม่ได้อีกแล้วนะคะ นั่นก็คือยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหมือนเด็กนะคะ หมายถึงอะไรนะหมายถึงเราต้องรับพระคริสต์เข้ามาด้วยความถ่อมใจนะคะและยอมนะคะที่จะให้พระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราได้อย่างแท้จริงนะคะประการสุดท้ายแล้วประการที่4นะของความสัมพันธ์ระหว่างพระบิดากับเด็กก็คือ ยอมรับการสร้างชีวิตใหม่จากพระเจ้านะคะยอมรับการสร้างชีวิตใหม่จากพระเจ้าถ้าเปรียบเทียบเนี่ยพี่น้องเด็กเล็กเป็นยังไงคะเด็กเล็กก็คือรับการถ่ายทอดทุกสิ่งอันเนี่ยจากพ่อแม่ใช่ไหมเขาถ่ายทอดแม้แต่สำเนียงเขาถ่ายทอดแม้แต่ท่าเดินใช่ไหมเราเคยฟังภาษิตเรื่องลูกปูกับแม่ปูแล้วนะแม่ปูก็บอกอย่าเดินแบบนี้สินะแต่จริงๆก็คือเดินท่าเดียวกันนั่นแหละนะนั่นก็คือว่าเด็กนั้นถ่ายทอดทุกสิ่งนะจากพ่อแม่ของตนเองนะคะดังนั้นเราจึงต้องรับการสร้างใหม่จากพระเจ้านะคะ2โครินธ์5ข้อ17ว่าเหตุฉะนั้นผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆนะคะก็ล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นเห็นไหมคะนั้นเราอยู่ในพระเจ้าเราต้องสามารถถูกสร้างใหม่ได้เอเมนไหมคะเราจะละทิ้งวิสัยชีวิตเดิมของเราและถูกสร้างชีวิตใหม่ในพระเจ้านะคะเด็กนั้นนะเปรียบเทียบอะไรบ้างนะคะเด็กเปรียบเทียบเหมือนปูนที่ยังไม่แห้งนะคะก็แล้วแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยจะเป็นไงฮะวางแบบอะไรลงไปบนปูนนั้นเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะหรือเด็กเปรียบเหมือนแก้วเปล่านะคะที่ถ้าเราเติมน้ำอะไรลงไปแก้วนั้นก็จะเป็นน้ำนั้นแก้วน้ำแดงแก้วน้ำเขียวอะไรก็แล้วแต่นะคะนั้นเนี่ยเราจึงต้องเอาใจใส่ใช่ไหมจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปเพราะเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พลากจากทางนั้นเห็นไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้นะคะว่าเด็กนั้นใกล้ชิดใครเด็กก็จะเหมือนคนนั้นนะคะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องเอาใจใส่ในการสอนเด็กนะคะนั้นเด็กจึงถูกสร้างและรับการหล่อหลอมชีวิต จากพ่อแม่นั่นเองนะคะพ่อแม่จึงต้องเอาใจใส่ลูกนะคะเราสามารถเลียนแบบเด็กได้นะโดยการยอมรับการเปลี่ยนแปลงและสร้างขึ้นใหม่จากพระเจ้านะคะสุดท้ายอยู่ในเอเฟซัสบทที่5ข้อ1นะคะพระคัมภีร์ได้หนุนใจเราว่าเหตุฉะนั้นจงเลียนแบบของพระเจ้า ให้สมกับเป็นบุตรที่รักเอเมนไหมพี่น้องนั้นเนี่ยแบบอย่างที่เราควรเรียนแบบก็คือจากพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระบิดาในสวรรค์ของเรานะคะนี่คือ4ประการนะคะที่เราเรียนรู้วันนี้ถึงความสัมพันธ์กับพระเจ้านะแบบเด็กๆอันแรกคืออะไรคะพี่น้องเชื่อวางใจในพระเจ้าด้วยหมดหัวใจของเรานะคะอันที่2คือต้องมีความจริงใจต่อพระเจ้าที่3คือทอมใจเหมือนเด็กๆและ4คือยอมรับการสร้างชีวิตใหม่จากพระเจ้านะสุดท้ายให้เรามีการลุกขึ้นยืนเราจะอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้นะคะ
ขอขอบคุณท่านสำหรับการรับชมและรับฟังคำบรรยายพิเศษนี้ เราหวังว่าท่านจะได้รับข้อคิดและกำลังใจจากพระวจนะของพระเจ้า และสำหรับท่านที่ต้องการคำบรรยายในหัวข้ออื่นๆเพิ่มเติม หรือท่านปรารถนาอยากรู้จักกับพระเยซูคริสต์ สามารถติดต่อเข้ามาที่คริสตจักรบูรณาการ หรือที่ผู้ประสานงาน คุณพิทักษ์ โทร 088 141 2037 เรายินดีต้อนรับทุกท่านเสมอค่ะ